หลายคนบอกว่าดราก้อนบอลเนี่ยควรจะจบไปตั้งแต่ภาคฟรีเซอร์แล้ว เพราะเป็นภาคที่สนุกที่สุดก็ถูก แต่ดราก้อนบอลฉบับดั้งเดิมเนี่ยจริงๆจบในภาคบูนะครับ หลังจากโกคูและมิสเตอร์ซาตานร่วมมือกันสร้างบอลเกงกิลูกยักษ์จัดการบูได้สำเร็จ หลังจากนั้นเรื่องราวเป็นยังไงไม่มีใครรู้นะครับ ในฉบับดั้งเดิมเนี่ย time skip มาตอนที่บูกลับมาเกิดใหม่เป็นเด็กอุบุเลยนะครับ ใน Dragon Ball Super เนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวที่ skip ข้ามไปในตอนนั้นนะ หลายคนก็ไม่ได้ติดตามภาคซูเปอร์ต่อครับ เหตุผลหลักๆก็คืออาจารย์โทริยาม่าไม่ได้วาดภาคซูเปอร์แล้วนะ เป็นอาจารย์โทโยทาโร่มาวาดแทนครับ แต่เดี๋ยวก่อนยังไงอาจารย์โทริยาม่าก็ยังเป็นผู้แต่งเนื้อเรื่องอยู่ดีนะครับ เท่ากับว่าภาคซูเปอร์เนี่ยถือว่าเป็นภาคหลักที่เป็น original จากอาจารย์โทริยาม่าเหมือนกันนะ เรื่องราวเป็นไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ หลังจากปราบจอมมารบูได้สำเร็จครับ โลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งนะ มิสเตอร์ซาตานเป็นผู้ที่คนทั้งโลกเข้าใจว่าเป็นคนปราบจอมมารบู ได้รับรางวัลสันติภาพโลกแล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่มาครับ แต่คนที่ปราบจอมมารบูตัวจริงอย่างโกคูเนี่ยพอไม่มีศัตรูหน้าใหม่ก็กลายเป็นพ่อบ้านต้องทำงานปลูกไร่ไถนาตามประสาคนบ้านนอก ซึ่งสำหรับโกคูแล้วมันก็เป็นชีวิตที่น่าเบื่อมากไง แล้วมิสเตอร์ซาตานก็ขับรถมาหาโกคูครับ พร้อมกับมอบเงินรางวัลสันติภาพให้กับโกคู พอมีเงินเยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องทำงานแล้ว จีจี้ก็อนุญาตให้โกคูไปฝึกวิชาได้ครับ โกคูวาร์ปไปหาท่านไคโอในทันทีครับ ซึ่งท่านไคโอเนี่ยถือเป็นเทพที่ปกครองจักรวาลในฝั่งทิศเหนือนะ มันมีเหนือใต้ออกตก แต่ผู้ปกครองทั้งจักรวาลคือท่านไคโอชิน น่าจะจำกันได้นะครับ และจักรวาลของเราก็มีเทพอีกองค์นะครับ เรียกว่าเทพแห่งการทำลายล้าง ชื่อของเขาคือบิล มาพร้อมกับเทวดาประจำตัวชื่อว่าวิส นี่คือตัวละครสำคัญในภาคซุปเปอร์ครับ บิลปรากฏตัวออกมาเพื่อตามหาซุปเปอร์ไซย่า God ซึ่งในขณะนี้ซุปเปอร์ไซย่าร่างสูงสุดก็คือซุปเปอร์ไซย่า3ผมยาวนะครับซุปเปอร์ไซย่า4ร่างลิงแดงไม่มีนะครับในจักรวาลนี้ ภาค GT ถือเป็นภาค spin-off ที่ไม่เกี่ยวข้องกัน บิลมาหาชาวไซย่าที่เก่งที่สุดในตอนนี้คือโกคูที่เป็นซุปเปอร์ไซย่า3ขนาดอยู่ในร่างผมยาวแล้วแต่โกคูก็แพ้ให้กับบิลแบบหมดรูปเลยครับ ชาวไซย่าที่เหลืออย่างเบจิต้าแล้วก็โกฮังเนี่ยไม่มีทางสู้บิลได้อยู่แล้ว และซุปเปอร์ไซย่า God ที่บิลตามหาเนี่ยก็ไม่มีใครมีข้อมูลเลยครับ งั้นก็คงต้องใช้ดราก้อนบอลเรียกเทพเจ้ามังกรออกมาถามข้อมูลเกี่ยวกับซุปเปอร์ไซย่า God แล้วก็ได้ข้อมูลว่า จะต้องใช้ชาวไซย่า 6 คนรวมพลังกันให้เกิดเป็นซุปเปอร์ไซย่า God 6 คนที่ว่าคือเบจิต้า ทรัง โกฮัง โกเทน เจ้าหนูปังที่บีเดลกำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ 5 คนนี้ส่งพลังไปให้คนที่ 6 ก็คือโกคู และโกคูก็กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า God นะครับ หน้าตาอย่างนี้เลย บิลได้ต่อสู้กับซุปเปอร์ไซย่า God จนพอหอมปากหอมคอนะครับ เป็นที่พอใจแล้ว บิลกับวิสก็จากไป แต่จากเหตุการณ์นี้ทำให้บิลได้มาเห็นดราก้อนบอลกับตาครับ และทำให้พวกเราได้รู้ว่าสุดยอดของดราก้อนบอลเนี่ย original ไม่ใช่แค่ที่ดาวนาเมกนะครับ มันมีซุปเปอร์ดราก้อนบอลอยู่ เป็นดราก้อนบอลลูกใหญ่ขนาดเท่ากับดวงดาวเลยนะ และอีกเรื่องที่เปิดเผยมาครับ จักรวาลของเราจะมีจักรวาลคู่แฝดอีกหนึ่งจักรวาลนะ ซึ่งไอ้ดราก้อนบอลซูเปอร์ทั้ง 7 ลูกเนี่ยจะกระจายอยู่ในจักรวาลคู่แฝดนี่แหละ ซึ่งในจักรวาลที่โกคูอยู่เนี่ยคือจักรวาลที่ 7 มีจักรวาลฝาแฝดคือจักรวาลที่ 6 เทพแห่งการทำลายล้างของจักรวาลที่ 6 คือแชมป้าผู้ที่เป็นพี่น้องกับบิลนั่นเอง ไอเทพแมว 2 ตัวนี้ชอบอวดกันครับว่าจักรวาลของใครเจ๋งกว่ากันนะท้าทายกันไปมาสุดท้ายเลยจัดงานประลองระหว่าง 2 จักรวาลขึ้นครับ ในระหว่างเตรียมตัวที่จะประลองโกคูกับเบจิต้าก็ไปฝึกฝนกับเทวดาวิสทำให้สามารถอัปเกรดซุปเปอร์ไซย่าก็อดที่เหมือนเป็นร่างธรรมดาของก็อดแปลงร่างอีกขั้นกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดซุปเปอร์ไซย่าชื่อมันยาวเรียกยาก เขาก็เลยตั้งชื่อว่าซุปเปอร์ไซย่าบลู ได้ร่างใหม่แล้วก็ไปลุยงานประลองกันเลยครับนั่นทำให้เราได้เห็นว่าจักรวาลที่ 6 ก็มีคนคล้ายๆกับจักรวาลที่ 7 เลยครับ มีชาวไซย่าแล้วก็มีตัวที่หน้าเหมือนฟรีเซอร์ด้วย แต่นักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลที่ 6 ก็คือฮิตโตะความสามารถคือการข้ามเวลา คล้ายๆกับหยุดเวลาได้ชั่วขณะนั่นแหละ เวจิต้าแพ้ไปแบบหมดรูปเลยครับ แต่สุดท้ายโกคูก็ชนะฮิตโตะได้อยู่ดี เอ๊จักรวาลที่ 7 ชนะ แต่เดี๋ยวก่อน งานประลองครั้งนี้มีผู้ชมที่ไม่คาดคิดแอบดูอยู่ด้วยครับ นั่นคือท่านเซนโอ ผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของทั้ง 12 จักรวาล เซนโอบอกว่า ดูแล้วก็สนุกดีนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาจัดงานประลองทั้ง 12 จักรวาลเลยดีกว่า แค่ 2 จักรวาลก็มันแล้วครับ ถ้า 12 จักรวาลสู้กันจะสนุกแค่ไหนนะ แต่เดี๋ยวก่อนศัตรูที่ร้ายกาจมากกำลังจะมาแล้วครับ นั่นก็คือโกคูแบล็ก นี่ถือเป็นตอนที่หลายๆ คนบอกว่าเป็นช่วงที่สนุกที่สุดใน Dragon Ball Super เลยนะ ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเส้นเวลาในดราก้อนบอลก่อนครับ การเดินทางข้ามเวลากลับมาแก้ไขอดีตเนี่ยจะทำให้ประวัติศาสตร์ผิดเพี้ยน ตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คือทรังจากอนาคตที่ย้อนเวลากลับมาช่วยโกคู จริงๆโกคูต้องตายด้วยโรคหัวใจไปแล้ว แต่ประวัติศาสตร์เรื่องราวก็เปลี่ยนไปหมดเลยครับ เพราะว่าทรังเดินทางมาแก้ไขอดีตนะ แต่ถึงอดีตจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่โลกในอนาคตของทรังก็ยังเหมือนเดิมครับ คอนเซ็ปต์ประมาณ What If จากจักรวาลมาเวลนะครับ ซึ่งเจ้าโกคูแบล็กเกิดขึ้นมาจากการเดินทางข้ามเวลานี่แหละ ซึ่งจริงๆแล้วโกคูแบล็กคือซามัสครับ เขาคือคนที่กำลังจะฝึกฝนเป็นไคโอชินของจักรวาลที่ 10 มันคิดแผนชั่วโดยการเดินทางมาที่จักรวาลที่ 7 แล้วขอพรจากดราก้อนบอลสลับร่างกับโกคู กลายเป็นนักรบที่เก่งกาจมากครับ แล้วก็เดินทางไปปกครองจักรวาลในยุคของทรังในอนาคต ทรังในอนาคตสู้ไม่ได้เลยครับ ก็เลยต้องนั่ง time machine ย้อนเวลากลับมาหาโกคู ให้โกคูกับเวจิต้าไปช่วยปราบซามัสในร่างโกคูแบล็กแต่โกคูแบล็กก็ไปรวมร่างกับซามัสอีกคนที่มาจากอีกยุคนึงครับ โดยใช้ตุ้มหูโปเตรา กลายเป็นศัตรูที่เก่งมากโคตรพ่อโคตรแม่เก่ง ตอนที่โกคูเบจิต้าทรังร่วมมือกันสู้กับซามัสเนี่ยเป็นช่วงที่มันมากครับ นี่แหละสมกับเป็นดราก้อนบอลแล้วล่ะ แต่ทั้ง 3 คนก็พยายามทุกวิถีทางแล้วครับ แต่ก็จนปัญญาไม่สามารถเอาชนะซามัสได้ และคนที่มาจัดการกับเจ้าซามัสก็คือ ท่านเซนโอ พลังของผู้ปกครองทั้ง 12 จักรวาลสามารถลบเส้นเวลาที่วุ่นวายของจักรวาลนั้นให้หายไปเลยครับ เจ้าซามัสที่เก่งโคตรเวอร์ก็เลยโดนลบหายไปพร้อมกับจักรวาลเลย และแล้วจุดไคลแม็กซ์ของ Dragon Ball Super ก็มาถึงครับ เซนโอจัดงานประลองของทั้ง 12 จักรวาลจนได้ ซึ่งจักรวาลที่ 7 ก็รวบรวมนักสู้ตัวท็อปประกอบไปด้วย คุริลิน ผู้เฒ่าเต่า เทนชินฮัง พิกโกโล โกฮัง หมายเลข 17 หมายเลข 18 เบจิต้า โกคู และฟรีเซอร์ ที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาชั่วคราวนะครับ โดยศัตรูตัวฉกาจในงานประลองครั้งนี้ก็คือกลุ่มพรายทูเปอร์ กองกำลังพิทักษ์จักรวาลของจักรวาลที่ 11 นะครับ โดยในกลุ่มพรายทูเปอร์เนี่ยรวมตัวโคตรเก่งทุกคนเลยครับ โดยคนที่เก่งที่สุดก็คือจิเรน วัดกันตรงๆ ไม่มีใครสู้จิเรนได้สักคนครับ ต่อให้เป็นร่างสุดยอดของโกคูในตอนนี้ก็คือซุปเปอร์ไซย่าบลูเนี่ยก็ไม่ใช่คู่มือของจีเรนเลย แต่ก่อนที่จะร่วมศึกครั้งนี้ครับ โกคูก็ได้ไปฝึกพิเศษกับเทวดาวิสนะเป็นทักษะการต่อสู้ระดับเทพ แต่โกคูก็ฝึกไม่สำเร็จครับ แต่ในช่วงเวลาคับขันระหว่างต่อสู้ โกคูก็สามารถเข้าถึงเคล็ดลับวิชาขั้นสุดยอดนี้จนได้ครับ นี่คือร่างใหม่ล่าสุดของโกคูที่แข็งแกร่งระดับเทพ ในภาษาอังกฤษจะเรียกร่างนี้ว่า Ultra Instinct ส่วนในภาษาไทยตอนแรกเรียกว่าร่างอัตตนิยม สุดท้ายสำนักพิมพ์ตั้งอย่างเป็นทางการว่าร่างนำใจกายนำจิต โกคูในร่างหัวเงินนี่แหละ สามารถต่อสู้กับจีเรนได้อย่างสูสีเลยครับ แต่สุดท้าย ร่างใหม่ของโกคูยังไม่เสถียรครับ สู้ไปนานๆเข้าก็กลับมาเป็นร่างเดิมนะ แต่สุดท้ายจักรวาลที่ 7 ก็ชนะในศึกครั้งนี้อยู่ดีครับ จากการร่วมมือเฉพาะกิจของโกคูและก็ฟรีเซอร์ รวมพลังผลักจิเรนตกเวทีไปได้สำเร็จครับ ไม่น่าเชื่อนะว่า 2 คนนี้จะร่วมมือกันได้ ซึ่งจักรวาลที่พ่ายแพ้ในงานประลองนี้ก็จะถูกท่านเซนโอลบหายไปเลยครับ แต่ถ้าเรื่องนี้คือดราก้อนบอลแล้วก็ไม่ต้องห่วง จักรวาลที่หายไปทั้งหมดก็ถูกนำกลับคืนมาโดยการขอพรจากซุปเปอร์ดราก้อนบอลครับ เป็นไง สมกับเป็นชื่อเรื่องไหมดราก้อนบอลลูกแก้วทั้ง 7 พ่อทุกสถาบัน ตัวอนิเมะ Dragon Ball Super ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่เรื่องราวยังไม่ได้จบจริงนะครับ ในฉบับมังงะที่วาดโดยอาจารย์โทโยทาโร่เนี่ยก็ยังดำเนินเรื่องต่อไปนะศัตรูตัวใหม่ที่โหดกว่าจิเรนก็ยังออกมาอีกเรื่อยๆ ถ้าโกคูมีร่างใหม่ได้เบจิต้าก็มีร่างใหม่ได้เหมือนกันครับ บอกเลยว่าเรื่องราวตามฉบับดั้งเดิมพอปราบจอมมารบูได้มีช่วง time skip ที่นานพอสมควรกว่าโกคูจะมาเจออูบุนะครับนั่นคือช่วงเวลาความสนุกใน Dragon Ball Super นี่แหละรอติดตามกันอีกยาวๆครับในฉบับมังงะก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบเลยนะครับเอาละสุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยครับดราก้อนบอลมีหลายยุคหลายสมัยมากนะเพื่อนๆชอบดราก้อนบอลตอนไหนมากที่สุดครับบอกให้เรารู้สักหน่อยไม่แน่ว่าอาจจะใจตรงกันก็ได้นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะให้สนุกสวัสดีครับ